สวัสดีค่ะพี่น้องช่องเจ๊เดือน
ไม่สั่งเลยดอก
เออสั่งแล้ว
สร้างกับสร้างรถเนี่ย
อือฮึ ถูกทาง
แพ็คหมู แพ็คหมูกับไก่ใส่ช่องฟิตไว้จ้ะพี่น้อง
ไม่ไกลเลย
ไก่กับหมู นี่น้ำจิ้มลูกชิ้น
ยายน้ำเลยที่กลับบ้าน
โอ้ยให้กลับแมงไว้เท่เดี๋ยวนี้ นี่อกไก่จ้ะพี่น้อง อกไก่ แกงไก่ใส่อันหัวปีได้มื้อแลง พวกมันมีแต่ลาบนั่นแหล้ว ค่อยแซ่บ ที่เฮ็ดจั่งใดกิน
ปิ้ง บ่ซั้นก็นั่นรวนๆแล้ว
อกใหญ่เนาะ
นี่แหละ ปิ้งกิน เล่น
อกใหญ่โพด
อันนี้อกน้อย <laughs> มันมีชิ้นใหญ่ๆเด้อ ผู้ลางคนก็ใส่ถุงมือ อันนี้ จับตัวนี้
บ่มุมหยองเขาเด้อติ เนื้อไก่แกงใส่ แกงใส่ฟักแกงใส่ หน่อไม้ดองจ้ะพี่น้อง ใส่หน่อไม้ดองใส่ใส่ปีกล้วย หมกใส่ปีกล้วยเนาะ หมกกล้วยใส่หัวปี น้องนาบเดมักหลายดอกแกงไก่ใส่หน่อไม้ส้ม เอาขน้อยอยู่ใส่
อยู่ในนั้นล่ะ
กล่องใหญ่จังซี่ก็ แปดก้อนเท่านั้นยี่สิบบาทถูก ถูกมาก จากโมงแล้วเนี่ย
ฮะ
กี่โมงละ
สิบโมง
เร็วแท้
สิบโมงสี่สิบเอ็ด
เวลาเร็วแท้
เพิ่นสิโทรมายามใดบุเนี่ย บ่แม่นได้ไปเอาตู้ซาลาเปาอีกเด้
อ๋อ ไปเคลียร์ของอีกดิ
บ่ไปเปิดเอาตู้ซื่อๆ ไปเอาแล้วก็กลับ อืม
สั่ง
อันนี้อันข่าไปนะ อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง ใส่ช่องฟิต นี่จ้ะพี่น้องเอาใส่ช่องฟิตเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี้แล้วจ้ะพี่น้องฝากช่อง เจ๊เดือนแยกข้าวหลาม Official ด้วยค่ะ
แต่ว่า
ตู้เย็นมีแต่ยา ว่าอย่าง ขอบคุณมากค่ะ